สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องการคำนวณสูตรปุ๋ยแล้วก็หาสูตรปุ๋ยนะครับ หรือว่าปุ๋ยสั่งตัดก็มีเพื่อนๆถามมาผมก็ได้ทำคลิปขึ้นมานะครับ ในการที่เราอยากจะได้สูตรปุ๋ยสักตัวหนึ่งไปบำรุงต้นข้าวเนี่ยเรา อยากลดต้นทุนเนี่ย เราต้องมีแม่ปุ๋ยทั้งสามแม่ปุ๋ยนี้นะครับ ก็ได้แก่ สี่หกศูนย์ศูนย์ ยูเรีย แล้วก็ สิบแปด สี่หกศูนย์ ไดแอมโมเนียมฟอสเฟต แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ โพแทสเซียม คลอไรด์ แม่ปุ๋ย สิบแปด สี่หกศูนย์ หรือเรียกว่าปุ๋ยแดบนี่คือย่อมาจากไดแอมโมเนียมแล้วก็ฟอสเฟตที่เราเรียกกันติดปากนะครับ ส่วน ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยหรือปุ๋ยม็อบ ก็ย่อมาจาก Muriate of Potash นะครับ เป็นแม่ปุ๋ยโพแทสเซียม วันนี้เราจะมาหา สูตรปุ๋ย สิบหก แปดแปด นะครับ โดยใช้ทั้งสามแม่ปุ๋ยเนี่ย มาคำนวณว่าเราจะใช้อย่างอย่างละกี่กิโล เพื่อให้ได้สูตร สิบหก แปดแปด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณง่ายๆกันนะครับ เราจะหาจาก แม่ปุ๋ยแดบก่อนนะครับ หรือ สิบแปด สี่หกศูนย์ แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งไนโตรเจนแล้วก็ ฟอสฟอรัส แต่เราจะหาฟอสฟอรัสก่อนเพราะว่ามีจำนวนมากกว่า เราจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยครับ ก็คือ หนึ่งร้อย ใน หนึ่งร้อย กิโลจะมี ฟอสฟอรัส สี่สิบหก กิโล ทีนี้เราต้องการ แปด กิโล เราก็เอา แปด คูณ หนึ่งร้อย นะครับ ในรูปมันเป็น ยี่สิบ ขออภัยด้วยนะครับ แปด คูณ หนึ่งร้อย แล้วก็หาร สี่สิบหก มันก็จะได้ สิบเจ็ดจุดสามเก้า ทีนี้ในแม่ปุ๋ยตัวนี้มันมีไนโตรเจน สิบแปด กิโล แต่เราอยาก สิบแปด สิบแปด กิโลนี่คือจาก หนึ่งร้อย กิโลมันมี สิบแปด กิโลนะครับ แต่จาก สิบเจ็ด กิโลเนี่ย มันมีไนโตรเจนเท่าไหร่ เราก็เอา สิบเจ็ดจุดสามเก้า เนี่ย ไปคูณ สิบแปด แล้วก็หาร หนึ่งร้อย นั่นก็คือไนโตรเจน สามสิบสามจุดหนึ่ง กิโลนะครับ ทีนี้เราต้องการ สิบหก กิโล มันจะขาดกี่กิโล เราก็เอา สิบหก ลบ สามจุดหนึ่ง ก็ขาดอยู่ สิบสองจุดเก้า กิโลนะครับ อันนี้เป็นการวิธีหาเป็นวิธีการหาง่ายนะครับ ทีนี้เราจะมาหาปุ๋ยยูเรียนะครับ จากแม่ปุ๋ยยูเรียเราจะมาหาตัวหน้า สูตรที่ต้องการก็คือ สิบหก แปดแปด ก็คิดเหมือนเดิมครับ ใน หนึ่งร้อย กิโลจะมียูเรียไนโตรเจน สี่สิบหก กิโล แต่เราต้องการ สิบหก กิโล เราต้องการ สิบหก นะครับ สิบหก กิโล เราก็เอา สิบสองจุดเก้า จากยูเรียเนี่ย มาคูณ หนึ่งร้อย แล้วก็หาร สี่สิบหก ง่ายๆเลยนะครับ มันก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบแปดจุดศูนย์สี่ นะครับ นี่ก็คือ ปุ๋ยที่เราหาได้คือ ยี่สิบแปด กิโล อาจจะคาดเคลื่อนเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรครับ ถ้ามัน ตัวเลขมันเกินครึ่งก็ปัดขึ้นไปเลยเพราะว่ามันจะขาดธาตุอาหาร ทีนี้เรามาหาปุ๋ยตัวสุดท้าย ปุ๋ยมัฟ หรือโพแทสเซียมนะครับ อันนี้ก็คิดเหมือนเหมือนเดิมเหมือนกันครับนี่ จากหนึ่งร้อยกิโลนี่ จะมี โพแทสเซียมหกสิบกิโลแต่เราต้องการแค่แปดกิโล แล้วก็เอาแปดนี่ไปคูณหนึ่งร้อย แล้วก็หารหกสิบเลยครับมันก็จะได้เท่ากับ สิบสาม จุดสาม กิโล นี่ก็คือข้อมูล คร่าวๆนะครับสรุปก็คือถ้าเราต้องการ สิบหก แปด แปด ปุ๋ยสูตร สิบหก แปด แปด นะครับ แต่เรามีแม่ปุ๋ยเนี่ย ทั้งสามตัวเนี่ย ทั้ง เนี่ยปุ๋ยไนโตรเจน ยูเรีย สิบแปด สิบหก ศูนย์ ฟอสฟอรัส แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์เนี่ยเราใช้ทั้งสามกระสอบเนี่ยมา เราอยากได้สิบหก แปด แปด ก็คำนวณมาอย่างที่เห็นนี่นะครับ มันก็จะได้ ยูเรียเนี่ยยี่สิบแปดกิโล ฟอสฟอรัสเนี่ย สิบเจ็ดจุดสามเก้ากิโล แล้วก็โพแทสเซียม สิบสามจุดสามกิโลแต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากคำนวณ ให้มันรกสมองก็มีแอปตัวนี้นะครับแอปผสมปุ๋ย เพื่อนเกษตรชื่อว่าเพื่อนเกษตรเพื่อนๆลองไปโหลดมานะครับ ซึ่งผมคิดตามนี้แล้วก็ลองไปกดอยู่ในแอปเนี่ยก็ ค่าก็ใกล้เคียงกันครับ สรุปก็คืออยากให้เพื่อนไปใช้แอปตัวนี้กว่ามันง่ายกว่าไม่ต้องมานั่งคิดให้มันเปลืองสมองครับวันนี้หวังว่าข้อมูลคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเด้อ ขอขอบพระคุณครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ